ผมก็ใส่
ใหญ่เลย เส้นใหญ่
ยังไม่มาเลยไม่เอาอย่างเดี๋ยวเขาก็ดูเรียวไทม์เลยไง ไปนะ มาก็หน่อย ที่จมูก มันจะเป็นป่านนี้ก็มีอาการเยอะแล้วล่ะผิดปกติแล้วป่านนี้ โอ้
ภาววาจก กริยาศัพท์ใดกล่าวแต่สักว่า ความมี ความเป็นเท่านั้น
ตรงนี้มันกล่าวมันไม่ได้กล่าวอะไรเลย
ไม่กล่าวกัตตะและกัม
เนี่ยดูเนี่ยดูเนี่ยเราก็อ่านความทำความเข้าใจก่อน
มิกริยา
เขาไม่ได้กล่าวอะไรเลย เขาลงยักษ์ตัวเดียวยักษ์ปัจจัยตัวเดียวเนี่ย ตัวเดียวเลยโดดเลยไม่เหมือนกับไทยเลยไม่เหมือนกับพวกยักษ์ ยักษ์ไม่ใช่มาเฉยๆมาโชว์ตัวเดียวเลย แล้วก็ใช้ไม่เยอะ เนี่ยเตนะ นี่ครับ เขาไม่ได้กล่าวอะไรเอาแค่อันอย่างเดียวเขาเรียกว่าภาวะจบ ไม่ต้องมีอะไรจะต่างกันเยอะ คือว่าธาตุในความมีความเป็นอย่างเดียวไม่เรียกธาตุไม่เรียกหากรรม ไม่เรียกหากรรม นี่แปลว่าเป็นภูธาตุ ภูธาตุเขารักษาเลยไม่ทำอย่างอื่นเลยต้องการให้อยู่กับพวกนี้ไง แล้วก็บวกอะไร
ยะ
ยะบวกเต เตเนี่ยมาจากนี่ไง วัตมานาติ
ตีนาเย
เต อันเตไง วัตมานางอ่ะ เนี่ยอะไร อัตโนบทเห็นไหม
กับอยู่ในอัตโนบท
มันไม่เกิดขึ้นบ่อย ต้องใช้ตติยาด้วยไม่กล่าวอะไรเลยเขาบอกไม่กล่าวกิริยาศัพท์ใดกล่าวแต่สักว่าความมีความเป็นเท่านั้นไม่กล่าว แม้ไม่กล่าวกัตตาคืออันว่า แล้วก็กรรมว่าซึ่ง กัตตาคืออันว่ากรรมคือซึ่งไม่มีอันว่าไม่มีซึ่ง มีแต่อันอย่างเดียว อันตัวนี้ตัวเดียว
ใช้ปฏิญาณเดียว
อติยาอย่างเดียว อันเขาเป็นอยู่อย่างเดียว ปุ๊บจะใส่นี้อ้าวนอกจากเขาเมียเป็นพระธาตุเนี่ยได้ เนี่ย
มาละ
มรยเต
มันจะไม่เหมือนใครเลยจะเป็นงี้เลย
มันจะไปยัดไปยัดอย่างนี้ตลอด
อันอะไร อันแปลว่าเขาไงตัวนี้ อันเขา ตายอยู่
จะอยู่
ก็ยี่เดียวนี่อยู่ก็อะไร อันเขาย่อมอยู่ครับ
วัสสะ
อยู่
ย่อมอยู่
ทำงี้เลย มียักษ์ตัวเดียวเนี่ยอะไรอันขาวอะไร
ย่อมไป ย่อมไป
ย่อมไปครับ
ไป
นอนได้หมดครับนอน นิปัฏฐะยะเต
ง่วงนอน
อันต้องมีอันเขา พวกนี้จะทำแปลกมากไม่เหมือนกับชาวบ้านเขาไม่เหมือนหรอกยังไงก็เหมือน นี่เป็นประโยคอะไร ย่อมนอนเป็นอะไร
กัตตุวาจก
ตัตุ หาคนมานอน อันนี้เป็นอะไร
อันนี้เป็นวา
ภาวะ
จภาวะวาจ
ภาวะอย่างเดียว นอนไม่เรียกหากรรมจะไม่มีประโยคกรรมวาจกเกิดขึ้นนอนจะไม่มีซึ่ง แต่ต้องเรียนเยอะเดี๋ยวงงเอาแค่นี้พอโอ้นักเรียนงง
อืม <laughs>
สรุปว่าครูไอเนี่ยวาจกนี้ไม่นิยมใช้กัดกับกรรมมากที่สุดกัดมากที่สุดกัดเป็น10กรรมจะมีมาทั้งหนึ่งนะภาวะอาจจะมีเป็นร้อยที่จะโผล่มา เพราะนิยม
อืม
ครับผม
เพราะภาวะวาจกมันเป็นเรื่องจริงตายจริงเป็นจริงเนี้ยเขาก็ไม่นิยม
ครับ
ยอมรับความจริงไม่ได้
มันเกี่ยวกับธาตุไม่เรียกหากรรมแต่ ก็ได้ จะขยายอะไรก็ได้ นกตายก็ได้
มารยะ
นกกี่ตัวก็ได้ตายอยู่ที่
มารยะ
ก็ได้หมดครับ
อยู่ป่า
แล้วก็ใส่มาเรื่องจริงเขาไม่มีภูมิแต่
เรื่องจริงเรื่องจริงก็พูดมาเลย
อันนี้เราเขาลอยๆนี่คือบทเรียนเขายกมานิดเดียวในการเรียนนักเรียนอย่างนี้ต่อไปเจอเราจะเจอยิ้มไปอะไรจะไปยังไง อันว่าได้ไหม เขาจะมีล็อกมาเลยอันว่าไม่ได้เลยมีบางอย่างนี้อันอะไร อันนกทั้งหลายย่อมตายว่าเน
ในป่า
หรือจะเป็นปลา
นาที นาทียัง
ที่อยากให้
นาทียา
อันปลาทั้งหลาย
ย่อมตาย
ตายอยู่ในแม่น้ำ
ตายอยู่ ตายอยู่
ทำไม
มันเป็นสเต็ป
อะไร
ปลา
ก็ขี้เกียจไงขี้เกียจเขียนปลาไง
ขีด
ให้ก็ใช้คำพูดเปลี่ยนไง มีปัญหาไหม
ไม่มีครับไม่มี
ให้เป็นตาติยามเลยใช้คำพูดแหมถ้ามึงเปลี่ยนถุย โอ้อาจารย์ถ้าโยกอย่างนี้เขาบอกว่าจะเป็นนกไงก็เปลี่ยนไงบอกให้ปลาไง
<laughs>
ไอ้ควาย ตายอยู่ได้ไหมนกอยู่ปะได้ไหม
ได้ครับ
นกอยู่ที่ไหนอะทีนี้อัน นกทั้งหลาย
หลาย
อยู่ ลูกเข
บนต้นไม้
นี่ประโยคภาวะจบวันนี้มันสั้น ไม่ต้องอย่าไปงงมานะมียักษ์ปัจจัยมาตัวเดียวรู้เลย
ต่อสั้นๆได้
เพราะฉะนั้นสังเกตปัจจัยให้ดี มีนิดเดียวเอง
โอ้โห
คำว่าวาจกมันมีไม่เยอะ
มีไม่เยอะ ไม่ต้องไปวัด
อยู่ตายพวกนี้อยู่ตายเป็นอยู่เงี้ยอยู่เงี้ยพวกนี้ไม่ได้เรียกอะไรแต่ไม่ค่อยมีปรากฏหรอก
มีไม่เยอะ
มีน้อย
อันนี้จะเยอะมากสุด กัดตัวจกมากที่สุดกรรมก็มี บ้าง มีมากสุด ใช้มากสุด กัดตัวจกใช้มากสุด
ต่อไปประโยคที่ว่าคนระดับ เหตุกัตตุวาจกคือว่าผู้ใหญ่ใช้ผู้น้อยคนใหญ่ใช้ คนน้อยอ่ะลงมาน่ะคนเศรษฐีใช้คนจนน่ะไอ้ที่ค่า
ปัจจัยสี่ตัวเนเนนยะ นาเป นาปยะ
บ้า ต้อง มี ลำหนัก
คือยับปัจจัยแล้ว
อะไร เนี่ย ไปถึงนู่นเลยป่ะ เนี่ยตอนคือคน มันเป็นกิริยา นะ
อันนี้แบบย่อนะย่อเลย
ครับ
กิริยาศัพท์ใช้ให้ผู้ทำกิริยาศัพท์นั้นชื่อว่าเหตุกัตตุวาจกย่อเลยมึงยืนเราหมดเยอะเกียรแล้ว อุทาหรณ์ย่ออีกจุดเนี่ย จุดแล้วขี้เกียจแล้ว
ถูกย่อ
สามี นี่นายหรือเจ้าของหรือผัวก็แล้วแต่ ยังครอบครัวไหม ทีนี้ ลืมบอกไป ในเหตุ
ปัจจิปัจจัย ปัจจัย
เหมือนกับเมื่อกี้แหละ
นะ
ไอ้เนนยะมันมีแล้วแต่มันใช้ต่างกัน มันเหมือนกันแต่ใช้คนละที่กัน เพราะว่าพวกนี้ปัจจัยพอลงปุ๊บจะให้รู้ว่าเป็นเหตุกัตตุวาจกโดยเฉพาะมันจะมียาวกับพวกนั้นกัดกรรมมีสั้น กัดกรรมเราก็รู้ว่ามีอีอาคมหน้ายักษ์เป็นกรรมใช่ไหมมียักษ์ตัวเดียวก็เป็นภาวะ
เพราะว่า
ถ้ามีไม่มีอะไรลงอาลงเออะไรยิ่งมั่วๆเป็นกัด
เป็นกัดต่อเป็นกัดหมดเลย
มาดูที่ปัจจัย ปัจจัยเนี่ยสำคัญเลยล่ะ พวกนี้จะลงเงี้ย เริ่มต้นมา มันไม่ธรรมดาแล้วปัจจันธาตุ บวกอะไร บวกเน
บวกตี
บว
ตี
กติวัตมานา เห็นไหม ทำไมถึงไม่ผมบอกด้วยอำนาจของน้ำปัจจัยเนี่ย น้ำเนนเนี่ยมันลงแล้วต้องพีชีพ มันลงก่อนลบมันต้องทำทีฆะธาตุที่เป็นอะให้เป็นอาและตัวเองมันก็ฆ่าตัวเองทหารญี่ปุ่นเก่าพีชีพ
<laughs>
เนี่ย ดูปุ๊บอาเท่ากับอะไร
ปัจเจ
เมื่อเขาก็ลบทีฆะตรงนี้เพราะว่าต้องการเป็นปา
ยุ
เป็นอาตัวนี้จะลบไม่ได้ถ้าลบมันมีสระเออยู่จะลบไม่ได้แล้ว
มาเจ
ปาเจติ ทีนี้เหตุกัตตัวจบเขามีเครื่องหมายของเขาอยู่นะ ทุติยา มาแล้ว
วิญญาณ ตี ยาลี่
ไอ้ยังนี่มาครับมาสู่นี่เลยมาประโยคนี้ตัวเดียวเลยมาใช้งานประโยคนี้อย่างเดียว
ใช้คำว่ายัง
ยัง
ยังตัวเดียวมาตรงนี้อย่างเดียวห้ามไปที่อื่นเลย
ยัง ยัง
ยังคือของเขาคือไหว้วานหรือใช้
อืม
หรือให้แต่บาลีใช้ว่าคำว่าให้
เวลา
พอปุ๊บมันมียัง แล้วก็บวกด้วยให้
ต้องรู้เวลาว่า
ภาษาไทยคือไหว้วาน
ไหวเราคิดนะ
ใช้ จากบาลีให้ ปุ๊บเห็นไหมเริ่มเรียกไหม
บอก
มันจะต่างกัน
ต้องมา
ต่างกันไหม ต่างไหม นิดเดียวบาลีปาเจติเป็นเหตุกัตตุวาจกต้องมียังอันว่ายังให้กัน
ครับ ครับ
ตรงนี้
กัดตุ
ทำเอง หุงเอง ผู้ทำทำเองหุงเองอะไรไปเองทั้งหมดเลย ต่างไหมนี่เป็นอะไร
เป็นกรรมวาจก
กรรมอันว่าข้าวสุกอันบุคคลหุง อันว่าบุคคลหุงข้าวสุก อันว่าข้าวสุกอันว่านายยังข้าวยังครอบครัวให้หุง เนี่ยปุ๊บ
อืม
เราจะใช้ปัจจัยตัวไหนก็ได้ เราใช้ตัวนี้ได้ไหมนายะ